สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูมิ้ม
และครูก้อยค่ะ
คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้พยัญชนะไทย
ในกิจกรรม
ภาษาสนุก
กำลังตามหาอะไรอยู่คะ
ครูก้อยกำลังตามหาฝาหม้ออยู่ค่ะ
ใช่อันนี้ไหมคะครูก้อย
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะครูมิม
พยัญชนะตัวต่อไปคือ ฝอฝา
ฝอเอ๋ยฝอฝา ฝาหม้อใบใหญ่ เรามีไว้ใช้อยู่ในครัวเอ๋ย
ฝาคือเครื่องปิดภาชนะต่างๆ เช่น ฝาหม้อ ฝาชี ฝาโอ่งค่ะ
ฝาขวดน้ำเราก็เรียกว่าฝานะคะเด็กๆ
แล้วยังมีฝาห้อง ฝาบ้าน ฝาผนังด้วยนะคะ
ฝอฝานั้นสำคัญทุกๆวันฉันได้ใช้ พวกเรารีบให้ไวปิดฝาทันใดเมื่อเสร็จกิจกัน
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เมื่อเราทำอะไรเสร็จแล้ว เราต้องปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ
เช่นฝาตุ่มน้ำเราก็ต้องปิดให้มิดชิดนะคะเพราะอะไรคะครูมิ้ม
การที่เราปิดฝาตุ่มน้ำทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงเข้าไปวางไข่ในตุ่มน้ำของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะยุงจะชอบวางไข่ในที่ที่มีน้ำขังดังนั้นเราต้องปิดฝาตุ่มทุกครั้งหลังใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาหารของเราก็เหมือนกันนะคะ เมื่อปรุงเสร็จแล้ว เราควรนำฝาชีมาครอบอาหารของเราให้เรียบร้อยเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะครูก้อย
แมลงวันบินมาแล้วไซปิดฝาให้ไวจะปลอดภัยเอ่ย
อ๋อ เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงวันมาตอมอาหารของเราใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเรารับประทานอาหารที่มีแมลงวันตอมเข้าไปจะทำให้ท้องร่วงได้นะคะ
เดี๋ยวเรามาลองเขียนฝอฝากันดูนะคะ ล้อเกวียน น้ำไหลลงมา ขึ้นเขา ลงเขา จรวดขึ้น เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆคะ สิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงพยัญชนะของคำที่ขึ้นต้นด้วยฝอฝา มีคำว่าอะไรบ้างคะ
ฝอฝาฝอ
ฝอฝาฝอ
ฝอฝรั่งฝอ
ฝอฝรั่งฝอ
ฝอฝนฝอ
ฝอฝนฝอ แล้ววันนี้คุณครูมีเพลงฝอฝามาฝากด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ฝอเอ๋ยฝอฝา
ฝอเอ๋ยฝอฝา
ฝาหม้อฝาชี
ฝาหม้อฝาชี
ลองเปิดดูสิ
ลองเปิดดูสิ
มีอาหารร้อน
มีอาหารร้อน
ไปบอกเพื่อนก่อน
ไปบอกเพื่อนก่อน
มากินพร้อมกัน
มากินพร้อมกัน
พร้อมกัน พร้อมกัน พร้อมกัน
พร้อมกัน พร้อมกัน พร้อมกัน เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะคะ
Music please.
ฝอเอ๋ยฝอฝา ฝาหม้อฝาชี ลองเปิดดูสิมีอาหารร้อน ไปบอกเพื่อนก่อน มากินพร้อมกัน พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
ฝอเอ๋ยฝอฝา ฝาหม้อฝาชี ลองเปิดดูสิมีอาหารร้อน ไปบอกเพื่อนก่อน มากินพร้อมกัน พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไปครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย